สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับวันนี้บ่าวซนก็มาลงนานะครับ จะมาฉีดน้ำหมักมูลหมู ให้เขาอีกนะครับ ในปีนี้เป็นรอบที่สามนะครับ จะฉีดให้เขานะครับ ซึ่งเขาก็แตกกอดีนะครับ จุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมูที่เราฉีดไปนะครับ เขาก็แตกกอกอใหญ่เลยนะครับต้นใหญ่กอใหญ่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ซึ่ง เราจะฉีดในรอบนี้เป็นรอบที่สามก็อาจจะ ฉีดรอบนี้ก็อาจจะหยุดนะครับ เพราะว่า เวลานะครับอยู่ที่เงื่อนไขของเวลานะครับ พี่น้องถ้าหากมีเวลาก็จะมาฉีดอีกนะครับ แต่ย่านบ่มีเวลานะครับ เพราะว่างานหลายอย่างนะครับ พี่น้อง นะตามบางส่วนมาฉีดเลยนะครับ จะมีทั้งจุลินทรีย์สะกอแสงที่ผสม นำนะครับ นี่นะครับพี่น้องเทคนิคของคนบ้านะครับ การทำแบบบาวซนนะครับฉีดน้ำหมักมูลหมูนะครับ ฉีดน้ำหมัก ที่เราทำขึ้นมานะครับชาวบ้านเขามองว่าบ้านะครับพี่น้อง ว่ามันจิต ทอปุ๋ยเคมีบ่เขาว่านะครับ สำหรับการทำนะครับพี่น้อง ถ้าเข้าขยันนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ยอมรับนะครับถ้าใช้น้อยนะครับพี่น้อง กับบ่ทอกับปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ว่าปุ๋ยเคมีมันแพงนะครับ ถ้าหากเราลองใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับพี่น้อง ใส่อินทรีย์นั่น ให้ได้ หนึ่งส่วนสิบของปุ๋ยเคมีก็พอนะครับพี่น้องไม่ต้องใส่หลาย ขนาดจะเท่า ที่เราซื้อปุ๋ยเคมีนะครับที่เราลงทุนซื้อปุ๋ยเคมีนะครับ และพี่น้องจะหูว่าผลผลิตมันจะต่างกันขนาดใดนะครับ เฮาขยันฉีดโดยเฉพาะ จุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมูนะครับถ้าหากเฮาขยันฉีดนะครับก็จะทำให้ได้ผลผลิตเขางอกงามนะครับพี่น้อง เขาก็จะงามนะครับ กอใหญ่นะครับพี่น้องแต่กอดีนะครับ สำหรับ จุลินทรีย์น้ำหมักมูลหมูที่เฮาฉีดนะครับผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ซอยในการเจริญเติบโตได้ดีนะครับพี่น้อง ก็ลองเฮาก็ลองใช้เบิ่งนะครับพี่น้องลองใช้ว่า ปุ๋ยอินทรีย์เฮาใช้บ่ต้องถึงครึ่งของปุ๋ยเคมีนะครับ หนึ่งส่วนสิบของปุ๋ยเคมี ก็พอแล้วนะครับพี่น้อง แล้วพี่น้องจะรู้ว่าผลผลิตมันจะได้ขนาดใดนะครับจะดีขนาดใดนะครับ คิดให้นอกกรอบนะครับพี่น้อง อย่าเอาแต่ความเดิมๆเอาปุ๋ยเคมีมาใส่นะครับ ให้พืชเฮากินนะครับมันจะเป็นความเคยชินนะครับ พอ ผ่านไปสักเจ็ดมื้อสิบห้ามื้อนะครับ ปุ๋ยเคมีหมดสภาพนะครับ เขาเฮาก็บ่เจริญเติบโตถ้าหากเป็นอินทรีย์นะครับอินทรีย์นั่นจะให้ผลที่ในระยะยาวนะครับพี่น้อง คือจะ มีตลอดนะครับ พืชจะได้กินตลอดสำหรับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ กับภารกิจ ฉีดน้ำหมัก จุลินทรีย์มูลหมู ในเช้าของมื้อนี้นะครับก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนนำนะครับ แล้วจะพาเขาป่ามันมื้อนี้พาเขาให้หน้าสากรนะครับพี่น้องแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ